ทุกคนวันนี้ผมจะมาโชว์คลิปที่ผมจะได้โปรไฟล์แวนแกนทุกคนไปดูกันเลย โอ้ครับหกพันซะด้วย มันมีเสียงรบกวนนะครับ อืม Grandmaster ทุกคน ดี ไป โลลี่จากแกนเรือลีเรือ ไดมอนด์วีทุกคน แกนสองสมัยซ้อนทุกคน แกนสองสมัยซ้อนเลยทุกคน เป็นไปได้ไงอ่ะ เนี่ยทุกคนดูอู้แกนสองสมัยซ้อน เดี๋ยวเราจะไปดูโปรไฟล์แก๊งแกนอ่ะ ต้อง รับรางวัลแคนก่อนทุกคน รับรางวัลอื่นก่อน รางวัล Grandmaster ทุกคน ในที่สุดก็ได้มา อีกแล้ว
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกัน